สวัสดีค่ะ วันนี้ yy เหลาก้านมะพร้าวนะคะ โอ้ วันนี้ได้โอกาสเหลาก้านมะพร้าวแล้วนะคะ วันนี้ได้กำใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ วันนี้เราจะเอามาทำไม้กวาดเอาไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ ก็ เราได้เศษเยอะเหมือนกันนะคะ ได้กองมาเริ่มแต่ว่าอ่า พอเราจริงๆแล้วก็ได้นิดเดียวนะคะเพื่อนๆ ได้กำนิดเดียวเองนะคะ กว่าจะเสร็จ ก็คงใช้เวลาอีก นี่ ยังมีเหลืออยู่มัดใหญ่ๆหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยววายจะ พา ทำอีกให้เสร็จนะคะ ก่อนที่จะผุนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วได้กำมาเริ่มเลย ได้กำมาเริ่มเลยนะคะ วันนี้ yy จะพามาเก็บ ผักขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆ โอ้ก็เดินมาลกหน่อยนะคะ นี่ไงคะขี้เหล็ก ขี้เหล็กต้นที่แบบของ yy เนี่ยเนาะที่เข้ามาทำการก่อสร้างนะคะ ที่เขาตัดลงนะคะ ตอนนี้ก็ยังรกรุงรังอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเสียงเล็ดลอดหน่อยนะคะ โน้นค่ะ เขากำลังทำการก่อสร้างนะคะ ตัดลงมาก็ดีนะคะ จะได้ อ่าเก็บได้ง่ายๆเนาะ สวยงามนะคะ เขาก็ทำรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบายก็สบายไป ก็เสียงก็ยังจะแหบแห้งอยู่นะคะ เพราะว่าโดนฝนบ่อยๆนะคะ ดูยอดนี้นะคะ สวยงามมาก นี่ ก็ดูบรรยากาศข้างๆไปด้วยนะคะ โดยว่าจะเก็บนะคะ วันนี้ก็มีไม้มาเกี่ยวด้วยนะคะ เราเก็บข้างล่างก่อนเนาะ ส่วนข้างบนก็โน้นไง โน้นไงเพื่อนๆเราจะใช้ไม้เกี่ยวนะคะ เพราะว่ามีไม้อยู่นะคะ นี่ นี่ไงไม้ ไม้เหล็กนะคะ ก็จะเกี่ยวลงมาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สูง แล้วก็จะเก็บลงมานะคะ แต่ว่าจะทำให้มันสูงนะคะ เดี๋ยวโดนสายไฟอีก ก็จะเกี่ยวลงมาแบบนี้ แล้วก็จะเก็บเอานะคะ ก็จะมองเห็นไหมกล้อง ก็ไงวายมองเห็นไหม ทำมือเดียวนะคะ นี่ ดึงลงมาก่อนนะคะ ค่อยๆดึงลงมา โอ้โห เหล็กเรามันก็ รู้สึกว่า ลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว ต่อไป yy ก็จะเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวขอโชว์ยอดนี้ก่อน ขอเก็บโชว์ก่อนนะคะ โอ้ มีมดแดงด้วยนะ มดแดงเจ้าของ เจ้าของต้น ก็จะเก็บลำบากหน่อยแหละ อือหือ เยอะเลย ถ้าปล่อยให้สูงขึ้นมาเนี่ยก็เอาลำบากแล้ว คลิปนี้พามาเก็บขี้เหล็กนะคะ ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเสียงเด็กพักเที่ยงละ เดินวุ่นวายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม บ๊ายบายค่ะ